อืม
อืม EnlaMakkininkl สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุขคนจ้า
我的
อืมสวัสดีหรือยังเต้ามิงอ่ะ
สวัสดีครับ
โอเค มาจ้า คลิปนี้พามากิน
อาจารย์
ยำมาม่าจ้ายำมาม่าเอ้ย อย่าเสียงดังครับ เพิ่นดีใจหลายจ้า
一好食。
มาจ้ากินกันเลย
嗯。
อืม
จ้าเจ
ยำมาม่าใส่กุ้งจ้ะ
กุ้งแม่กินกับทิมค่ะมาก็กับเข็มถู
อืม มาเด้อจ้ะผู้ใดบ่ทันได้กินหยังก็ได้
โอ้ย
อืมยำมันนี่รสชาติ
ใช่ 为什么你讲？
หาวชื่อมา มันแซ่บเนาะอืม
这个你还没有煮完，
อืม
这里也是还没有煮完的。
อืมยำบักหลายนึงจ้ะ
哎哎，这个肮脏了，第肮脏了，这个不再辣了。你没有煮哎，这个
อืม อืมอย่าทำของหมามี
没有煮哎，你这个，我不要做这菜，嗯，那个面喜欢，
อืมโอเคโอเค
เอาตัว 面。
โอเค อืมคือไหน
嗯。
กินไหมต้าหมิง กินไหม กินไหม
辣辣。辣辣。
อืม อืม
那么打鸡可以当吗？
嗯，
可以看还是不可以看打鸡？
不可以看。
一点点啦。
嗯，没有一点点，不可以看。
好。
嗯。
番水一点点要吗？这个，一点点，都不要啊！我我也是很好吃哎。
ส่วนใจส่วนใจเลยจ้ะ
แซ่บ
หวานแซ่บ
แซ่บแซ่บ
อืม แฟนไปไหนทำไมไม่มากินด้วย แล้วบอกกินจากอาหารแบบนี้
爸爸。
又水刚才那个呢？
大头。
够了啦，就这样什么？刚才包啊，经过你看这个
小导游，
够了没有？
还没有够，
够了啦，
不要够，
够了，再包啊。
但是
OK，够。
两大，两两大。哎。紧着摆，哎，失败，น้ำ妈咪，我放น้ำ在下面，
อืม
很好吃的น้ำ
อืม
Hello. Mm-hmm. 六分，四六分 A A R，
อืม
妈咪 A R，
อืมสำหรับคลิปนี้มาทักทายกันด้วยยำมาม่าเนาะจ้า
不可以，不可以，不可以，
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอประทานโทษเด้อจ้าลูกชายดื้อแฮง
嗯，不可以，不可以，
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
可以，不可
อย่าถือสาเด็กน้อยเด้อจ้า
以。